ถ้าวันหนึ่งความล้มละลายของร้านอาหาร ทำให้คุณต้องเผชิญกับคนที่ไม่ควรกลับมาคุณจะทำยังไง คืนฝนตกคืนนั้น แม่ลูกไร้บ้านสองคนก้าวเข้ามาในร้านเก่าที่ไม่ควรมีใครเหยียบ แต่สิ่งที่ตามมาด้วย ไม่ใช่คน ไม่ใช่วิญญาณ แต่คือความจริงที่เขาหนีมาตลอดชีวิต และเมื่อประตูร้านปิดลงเอง มันสายไปแล้วที่จะถอยกลับ ลมเย็บผ่าใบไผ่หน้าร้าที่เพ้อปิดตา พื้นซีดลอจากคราลูกค้าไม่มา กลิ่นหม้อแกงที่เยชือบาดใจเอก เขายืนนิ่งมองป้าไฟที่กระพริบราเหมือจะดิ เสียงฝนกระแทกกระหลังคอนกรีที่แต่ เอกสูได้ใจเข้าลึก กลิ่นชื้นน่าอแดในอก มือของเขาเยจัดโบโตะที่เกลือแตก เขาหันไปที่ประตู เงาร่าร่าสองแม่ลูยืนอยู่ เสื้ออของแม่ขาดะ ผมของเด็กกลูนั้นเปียกจะนออยู่ เอกกระพริบตา หัวใจบีแบแน่ ความเงียบกทัดบอ เสียงเด็กกระพูแบบแผ่ว แม่หิว มากอ เอกรู้สึกเหมือนโลกระหมูนะช้า ปลายจมูกกลิ่นฝุ่นที่ฟุ้งขึ้นจากพื้น ลมหายใจของเขาขาดวง เสียยงลมเสียด่าช่อไผ่ เหมือนคำเตือนงบางอาญา เขาเอชิแยแม่ลูเข้ามา เท้าและกองเดเหยียบ้องที่แต่ เสียงแต่กระดังแผ่ว ทำเอาเอกสดิกไกลกันน้อย เขาตะกร้าที่เหลือไอในหม้อใส่จา ไอน้ำอุ่นละไอขึ้นปะทะใบหน้าของเด็ก เด็กยิ้มน้อย แต่แววตากลัดซ่อนบางยู่ลึก แม่มองเอก ริมฝีปากเธอสั่น แต่ก่อนจะเอ่ยคำใด เสียงฟ้าผ่าดังลงใกล้จะนพื้นสะเทืออน ไฟในร้านกระพริบรุนแรง เงาบนกำแพงงดบิดเบี้ยยอ เอกขนลาโช่ยาวตามแขนนะ อากาศเยนะจัดจนรู้สึกถึงกระดูกกระสันหลัด แม่ลูหันมองกัน เหมือนรู้อะไรบางอย่างที่เขายังไม่รู้ แววตาแม่มือดะลึ เด็กขยัดบอกเข้าใกล้เอกชักช้า และตอนนั้นเอกก็ได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นที่ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่กลิ่นฝน แต่เป็นกลิ่นที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ กลิ่นที่ทำให้รู้ว่าทุกอย่าง กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เอกแข็งงงค้าง ลมหายใจตกคาอก กลิ่นประหลาดนั้นลอมอบตัว เหมือนลมเยดันเข้ามาจากทุกทิศ เด็กกลูเงยหน้าช้า แววตาเขามือดดสนิท ไม่ใช่ความหิวะ แต่เหมือนบางอย่างกำลังงมงทะลุเขา แม่ยืนนิ่ง ไหลเธอสั่งเบา แต่ใบหน้าไม่มีรองรอยตระหน เธอมองเอกเหมือนอนกำลังรอคำตอบบางอย่าง เอกถอยหลัด ส้นเท้าเตะโต๊ะดังกึก เสียงสะท้อนในร้านที่โล่งอเปล อากาศหนาแน่ จนรู้สึกรสเหล็กขมปลายลิ เด็กกะขยังเบาเข้าอีกา เงาของเขาเหยียดยาวบนพื้น บิดเบี้ยยงเหมือนไม่ได้ตามรูปะ เหมือนเงาไม่ใช่ของรูปเจ้าของมัน เอกเผลอหลัดบตาเสียยงเดีย และได้ยินเสียง เสียงแผ่วๆติดกันเป็นณจังหวะ ไม่ใช่เสียงเด็กอะ ไม่ใช่เสียงแม่ คล้ายเสียงชักลมหายใจของคนที่ไม่ควรมีอายุในร้านที่ปิดไปแล้ว เขาเปิดตา แม่ก้มหน้า เด็กยีมอ แซงงฟ้าและส่องเข้ามาในร้า เผยให้เห็นบางย่าบนแขนนอแม่ รอยนี่ ไม่สมบูรณ์ ขาดเป็นช่วงๆเหมือนถูก เอกกลืนน้ำลายหนาๆลิ้นแน่งจนรู้สะบาดในปาก หัวใจเต้นสั่นระระวะอีกกครั้ง เด็กเงยหน้ามองตรงเข้าในตาเอก แววตาคู่นั้นสั่นละลอม เหมือนคลื่นน้ำน้ำดำไหลลวนข้างใน แล้วเขาก็เอ่ย เสียงแผ่วแต่ชัดเจนพอให้เรือใดไกเอกเยดับ พี่เอกรู้ใช่ไหม เด็กขยัดเบาเข้ามาใกล้จนอเยจากเสื้ออปียกแตะผิวเอก ว่าทำไมร้านนี้ถึงไม่มีใครอยู่มานา เสียงฟ้าผ่าอีกครั้ง ประตูร้านปิดลงเอง เสียงปังดังสะท้อนหนัง และในความมือเดที่กลัดบอมา เอกก็รู้ว่า สิ่งที่เขาเก็บสะอนมาเป็นปี กำลังจะถูกเปิดออก โดยคนที่ไม่น่าจะรู้ เอกยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ คำของเด็กก็เหมือนมีน้ำหนักถามาลงตรงอก หนัก เยะ จมลึกกอ เขาหายใจเข้า แต่กลิ่นน้ำประหลานั้นกลับแรงขึ้น เหมือนควันดำลอยวนอยู่ตรงใบหู กระซิบบางอย่างที่เขาไม่อยากฟังงอก แม่เงยหน้าช้าช้า แววตาเธอแดงวาบ ไม่ใช่จากน้ำตา แต่เหมือนความรู้สึกบางอย่างกำลังพุ่งขึ้นจากในอก เอก เสียงเธอแตกพร่า เหมือนเสียยงผ่านกระจกที่ร้าวะ ร้านนี้มันไม่ใช่แค่ละมาลาใช่ไหม เอกถอยหลัด หลังชนกำแพงเยดับ ความทรงจำที่เขาอุตส่าห์ทันไว้ สั่นไหวอยู่ใต้ผิวะ เหมือนจะผุดขึ้นมา เสียงฝนเริ่มหนัดกอ เม็ดฝนกระแทกกกจกจนดังเหมือนนหินก่อนนาเล็กกอ และทันใดนั้น เอกได้ยินเสียงอีกเสียยงหนึ่ง เสียยงที่ไม่ควรจะมีในร้า ไม่ควรจะมีใกล้แม่ลูกคู่นี้ ไม่ควรจะมีอีกตลอดชีวิตเขา เสียงลากบางอย่าบนพื้น แควกอ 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 เหมือนเล็บยาวๆขูดกเบื้อองทีละที่ เอกหันขวับ แต่มุมห่อองด้านนั้นมือดสนิท มีพียงเงาไหวๆคล้ายคนก็มอตัว แต่รูประทรงบิดเง เหมือนร่างที่ลืมวิธีการยืน แม่จับมืออลูแน่ แต่เธอกลับบ้องมองไปที่เงานะ เหมือนคุ้นเคย เหมือนรอให้มันออกมา เอกตัวชา ปลายมือแสบอ เหงื่ออเยซึมตามสัตว์หน้าหลัง เด็กหันมาอีกครั้ง ยิ้มอ ยิ้มกว่ากกว่าคระงน มุมปากยืดดิ้นเล็กน้อยยในแบบที่มนุษย์สอไม่ควรทำได้ พี่เอก เขากระซิบ เขายัดอยู่ เสียงลากเล็บดังแรงขึ้น แควกอ แควกอ ขยัดบอเข้าใกล้ เข้าใกล้ เข้าใกล้เอกทีละนิวะ เอกสูได้ใจแรงจนเจ็บอก เหมือนปอดถูกบีบอ เขารู้แล้วว่าเงานั้นน่ะคืออะไร หรือใคร คือคนที่หายไปในคืนนั้นสุดท้ายก่อนร้าจะล้ามาลา แม่ลูเงียบ ร้างเงียบ โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน และในชั่วขณะหนึ่ง เงานั้นก็เงยหน้า เงานั้นเงยหน้าช้า เหมือนคอของมันติดอยู่กับบาบางงอยา เสียงกระดูกลัดมาดังกรากเบาๆพื้นใต้เท้าเอกสั่งในไหวเหมือนมีชีวิต ใบหน้าที่ค่อยๆปรากฏ ไม่ชัดดะ เหมือนมีหมอกดำปกคลุมอ แต่รูปร่าง รูปตา และริมฝีปากกะที่บิเดบิยอ ทำให้เอกขาอ่อนในทันที นั่น ไม่ผิดแน่ มันคือเงาของเขา คนที่เอกอยู่กับเบาเขาในคืนที่ฝนตกเหมืออนแบบนี้ คืนที่เสียงลมหวีได้ยาวจนทำให้เรือไดไก่เยดบอ แม่ลูกยยักษ์บอถอยยะเหลาก้า แต่เด็กกลับเข้าใกล้เอก ดึงชายเสื้ออเขาเบาๆนี่วเล็กกะเยดับ จนเหมือนแต่น้ำแข็ง พี่เอก เสียงนั้นต่ำลง คืนนั้นพี่จำได้ใช่ไหม เอกพยักกหน้าแทบไม่ออก ลมหายใจไร้อนผ่าออกมาเป็นช่วงๆภาพในหัดว่าเริ่มพร่า เสียงน้ำกระแทกกับพื้นวันนั้น เสียงทะเลาะกัน และเสียง เสียงของบางสิ่งที่ตกกระแทกกับพื้นอย่างรวดเร็ววะ เงาในมุมมหาองค์ขยัดบอ แขนน้ำมันเหยียดออก ยาวเกินมนุษย์สอ และบำดำขู่ดะพื้ แควกอ แควกอ ดังจนฟังเหมือนอยู่ข้างหูเอก แม่ปิดปาก รอยนี้ที่ขาได้เป็นช่องงบนะแขนนอเธอ เหมือนเริ่มแม่แสบแดง เหมือนถูกกระปลุกให้จำอะไรขึ้นมาเหมืออนกัน เงานั้นยืดดัวสูงขึ้น หลังงะ หัวเอ็น ดวงตา สองจุดสว่างสีหม่นเหมือนเท่าฐาน เจ้าองค์เอกไม่กับพริบอ เอกกลืนน้ำลายขมขม ต้นคอร้อนหน้าผาว เสียงหัวใจเต้นดังกึกกระเหมือนจะทุบอกลูดาออกมา เงานั้นนอปาก ช้า มาก จนเห็นเงาของรูปทรงที่ไม่ใช่ฟนมนุสอ อากาศอนอบร้านเหมือนหยุดหมุน แล้วมันก็เปล่งเสียยง เสียยงที่แห้ง แตก เหมือนลมผ่านรอยแยกในกระดูก เอก เสียงนั้นเหมือนเรียกจากใต้ดิน กลับมาจบให้ฉัดนะ มือของเงาเหยียดเข้ามาข้างหน้า และบดเกลืออบแตะปลายคางเอก และทันใดนั้น เด็กก็พูดื้น เบา แต่ชัด ราวกับคำพิพากษา ถ้าพี่ไม่บอกความจริเขาจะไม่ไป เอกตัวชา ขาแทบยืนไม่ไหว เงาเข้าใกล้ กลิ่นเยดิบตีขึ้นรอบจมูก และก่อนที่เล็บัมจะสัมผัสผิวเอกเพียงนิวเดียว เงานั้นนอกอ เงานั้นนอกอ สะด้าวง เหมือนบางอยากกระชากมันจากด้านหลัด เสียงกระดูกระดังกระดาเบาๆร่างอดำบีดัง ชั่วขณะหนึ่ง เหมือนมันเจบอ เหมือนมันโกรธะ เอกพละก้าย ลมหายใจขาดะห่วง หัวใจเต้นรุนแรงจนมือสั่ง อากาศในร้านหนาแน่น เหมือนกำลังงบีบ่อชอกให้แคบลงเรื่ออ แม่จับแขนนาลูแน่ แต่มือของเธอเองก็สั่งนอจนเห็นได้ชัดดะ ใบหน้าเธอขึ้นนเงาหนา รอยยันนี่บนแขนนะคล้ายเรื่อแม่แผกว่า เหมือนมีเงาเล็กก็คลืบคลานอยู่ใต้นาง เด็กก้าวออกมาขวางเอก ตาเขามือลงกว่าคราก่อน เหมือนดูดแสงไฟทั้งร้าให้มือดมะ นิ้วเล็กกระชี้ไปที่เงาดำ เขายังจำว่าพี่ทำอะไรไว้ คำพูดนั้นทำเอาเอกเหมือนถูกผลักกล้อมอ ความทรงจำปะทะเข้ามาเหมือนคลื่นหนัดกอ คือนอฝนตก เสียงตะโกน เสียงกระแทกกับพื้น เลือดที่เอกพยายามล้างจนไม่เหลือ แต่กลิ่น กลิ่นนั้น ไม่เคยหายไปสักกครั้ง เงาดำค่อยๆตั้งตังว่าขึ้นอีก สันหลังมันจนเห็นเป็นมุมมอคอม หัวเอียงไปด้านหนึ่ง เหมือนคอเหล็กที่หักแล้วยึดไว้ด้วยบางอย่างที่มองไม่เห็น มันก็มาหน้า ลมหายใจเยดิบ พ่นออกมารุนแรง จนไฟร้านกระพริบบูบตามจังหวะลมหายใจนาง เอก เสียงมันสั่งนอ แตกพร่า เหมือนใครพูดผ่านน้ำลึกก่อ พูดะซะ แม่สะอือเนาเบา เด็กมองเอก เหมือนรู้คำตอบอยู่แล้ววะ พี่ยงแต่รอให้เขายอมรับ เอกสูได้ใจแรงจนรู้สึบาดในอก ปลายนิ้วชา หัวหมู ความเย็นจากพื้นไหลขึ้นมาตามสัตว์นขา เงาดำขยัดบอ ทีละก้า ทีละนิวะ และบำครูดพื้น เสียงดังแควกระเหมือนจะกรีดเข้าในกระดูก เด็กพูดเบาๆแต่ทรงพลังจนรู้สึกเหมือนคำถูกระฝัดลงในหัดว่าใจเอก ถ้าพี่ไม่บอก เขาจะเอาบางอย่ากลัดบอไปคืน เอกสั่งนะ ริมฝีปากแห้ง เสียงออกมาแค่แผ่วๆแต่ก่อนเขาจะทันเอยคำใด เงาดำนั้นก็เงยหน้าขึ้น ดวงตาหม่นวาบแสง เหมือนมองเห็นคำโกหกทั้งหมดที่เขาเคยซ่อนไว้ในชีวิตตัวเอง และจากในมุ้งมือมือดะ บางอย่างก็ค่อยๆเลือออยออกมาอีกเส้นหนึ่ง เส้นดำๆนั้น เลือออยออกมาจากมุมหาองค์ ช้า คือบกคลานเหมือนเงาไปดสิ่งมีชีวิต แต่มันไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่คน ไม่ใช่ของที่ควรขยัดไม่ได้ เอกถอยหลัด หลังชนกำแพง ลมหายใจสะดุด หัวใจเต้นแหนะแผ่วเหมือนกำลังงาขาแรง เส้นนั้นยืดยาว เหมือนแขนหน้าที่ศูนย์รูปะ และบกปลายแหลมมาลาบบนพื้น เกิดเสียงควายกะยาวะ เหมือนกำลังเงียเขียยนคำเตือ คำพิพาก หรือคำสั่งอบางอย่าที่เอกไม่อยากรู้ แม่ยืนนิ่งเหมือนถูกตรี ดวงตาเธอสั่งนอ รอยนี้บนแขนลามขึ้นสูง เหมือนมีเงาแผ่กว้าจากในผีวะ เด็กเข้าใกล้เอกอีกก้า ลมหายใจของเขาเย็นนอจนะทำให้ผิวเอกชือ นิ้วเล็กกระแตะข้อมือเอกเบาๆแต่เหมือนถูกจับด้วยมือหนักกว่าร้องนี้วะ พี่เอก เสียงเบาแต่ชัด มันออกมาเพราะพี่ไม่พอ เอกกลืนน้ำลาย คอแห้งจนเจ็บ ภาพในหัตวตีกลับมาอีกครั้ง คือนอฝนตก เสียงร้องอ่ะ เรือดะ มือของเขา แรงที่เขาไม่ตั้งใจ หรือตั้งใจ เขาไม่กล้าให้คำตอบตัวเอง เส้นดำขยับเร็วขึ้น เหมือนรู้ว่าเอกจำได้บางสวน เหมือนหิว่าคำสารพา มันยืดดุงขึ้น จนเห็นเป็นรูประทรงหลังค่ะ หัวเอียง เหมือนเงาของร่างที่ถูกหักกลาง เอกสั่งหนัว พยายามถอยหลัด แต่ขาหนักเหมือนถูกตรี ความเย็นอซื้อมาเข้าการดู คล้ายน้ำแข็งในไหลตามเส้นประสาท เงาดำก้มลงจนหน้าเกลืออกแตะพื้น หัวเอียงจนได้ยินเสียงกี้ดะ และมันก็เงยขึ้นมาอีกครั้ง ดวงตาหม่นสว่างวาบ คล้ายเปลวไฟที่ถูกกดไว้ใต้น้ำ เอก เสียงมันสั่งนอ เหมือนพูดผ่านลมหายใจที่ขาดอน คืนนั้นไม่ใช่อุบัติเหตุ เด็กกระชากแขนนอกเบาๆแต่แรงพอให้เอกสบตาเขาตรงๆบอก เสียงเด็กสะท้อนในในห้อองค์ ทั้งอ่อน ทั้งเย็น ทั้งเหมือนคำตดสิ เงาดำยืดแดแขนออกมา และบกปลายแหลมมาลูกอากาศ จนเกิดเสียงคมๆเหมือนกรีดความเงียบครึ่งร้าออกไปนอสองสวน และทันใดนั้น เส้นดำอีกเส้น ก็เลื้อออยออกมาจากมุมตรงข้างประตู ช้า แต่มั่นคง เหมือนรู้ว่าเวลาใกล้จะหมด ร้าทั้งร้า มือดสนิ มีพียงเงา เอก แม่ลู และสิ่งที่คลานเข้ามาอีกสอง เส้นดำเส้นที่สอง เลือไอเข้ามาเงียยบสนิ ไม่ออกเสียยง แต่แรงกว่าเส้นแรก เหมือนมุ่งตรงมาที่เอกโดยไม่สนใจแม่ลูแม้แต่น้อย เอกขยัดบลัด หลังชิดกำแพง เยนอจนะชา ลมหายใจเหมือนถูกกระดูดออกจากอกทีละน้อย แม่มองเส้นนั้น ดวงตาเบอร์กกว่า แต่เธอไม่ร้องอ่ะ ไม่ถอย เหมือนเธอจำรูประของเงาพวกนี้ได้ดี ดีเกินไป เด็กยืนนิ่ง หน้าไร้สี แต่แววตาเข้มมาขึ้น เหมือนเขากำลังงอฟังงังสียงบางอย่าที่คนอื่นไม่อาจได้ยิง พี่เอก เสียงเด็กสั่งนลงครึ่งอโทน พวกเขาไม่ใช่แค่เขาละ เอกเบิกตา ปลายนิ้วสั่ง เหงื่ออเยนผุดบนหนัดงะตังวะ เส้นดำแรกขยัดบื้น ยืดดัวสูง จนหัวเกือนอบชนเพดาน ดวงตาหม่นวาวเหมือนเงาสีเหล็กกะที่มีชีวิต มันยืดแดแขน ชี้ตรงหน้าอกเอก เส้นที่สองเลื้อออยมาตามพื้น วนรอบข้อเท้าเอก แตะเบาๆ เหมือนทดสอบ ว่าตัวเขาจะหนีได้ไหม ทันใดนั้น ไฟในร้านติดขึ้นเสียยงดังแปะ แสงขาวกระแทกเข้าใบหน้าเงา เผยรูปที่ชัดดิ้น ชัดเกินจะทนเหง นั่นไม่ใช่เงาของคนหนึ่ง แต่เหมือนเงารวมของหลายร่าง ซ้อนทับ บิดงอ เหมือนความทรงจำที่ถูกบดอดอจนเสียรูปะ แม่สะอื่น มือกำผ้าเสื้ออแน่ รอยนี่บนแขนนักขยายใหญ่ เหมือนพุ่งขึ้นจากใต้ผิวว่าตามจังหวะลมหายใจเงาพวกนั้น เอกตัวแข็ง เสียงในหูดังงงคล้ายยนน้ำไหลย้อนเข้ามา ความทรงจำแตกออกเป็นนาชีนนาเล็ก กระแทกเก้าในหัดวทีละช่อง คือนอฝนตก เสียงของโง่หลายคน เสียงล้ม เสียงเหมือนนกกระซิที่เขาคิดว่าจางหายไปนานแล้ววะ เด็กมองหน้าเอก ดวงตาสีหม่นสะท้อนเงาพวกนั้น แล้วก็พูดอะ ช้า ชัด เหมือนคำตอกลึกลงในรากชีวิต พี่เอก มันไม่ใช่แค่คนเดนนียอที่หายไปคืนนั้น เส้นดำทั้งสองชูตัวขึ้น พร้อมกัน ดวงตาหลายคู่วาววับ เหมือนกำลังงอรอ คำรับ คำสารพา หรือคำที่เอกพยายามหลีกมาตลอดชีวิต และในห้วงวินาทีนั้น ประตูร้านที่ควรล็อกแน่น ก็เปิดออกเอง ช้า กรอบประตูสั่งนอ ลมเยะนจัดพุ่งเข้าใส่ทุกคน พร้อมกับเงาร่างใหม่ ที่คอยคอย ก้าวเข้ามา ประตูร้า เปิดอ้า ลมเยะนจัดพุ่งเข้า เงาร่างใหม่ก้าวเข้ามา ไม่รีบอ ไม่ช้า แต่หนัก จนพื้นใต้เท้าเอกสั่งในไหว ร่างนั้น ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ปีศา แต่เป็นรูประทรงหนึ่ง ที่เอกจำได้ทันทีที่เห็นครึ่งองหน้า คนที่เขาคิดว่าหายไป แต่แท้จริง เขาปล่อยยมือเอง เอกทรุดลง หัวใจใจเบือนถูกครูดทีละเส้น ลมหายใจตะกุด ภาพในหัดว่าชัดดิ้น คือนอฝนตก เสียงของโง่หลายคน มือของเขา แรงพลังกอที่เกินควร เสียงร้องงังขาดตอน แม่ลูยืนมอง ดวงตาไม่ตะดสิ ไม่โกรธะ เพียงรอคำ เด็กเข้ามาใกล้เอก มือเล็กกระแตะหัวไหล่เขา เบา แต่มั่นคง พี่เอก เสียงเขานุ่มมาลง บอกเขาเถอะ เอกมองร่างตรงหน้า รอบตัวมีเงาเลือออยอยู่ แต่สำคัญน้องเมื่ออเทียยบกับบางอยาที่เขาเก็บไว้ในใจนานเกินไป เขาสูดลมหายใจ เจบอ แต่ชัดดะ ชัดนอผีดะ เสียงเอกแตก ชัดนอเป็นคนทำ ชัดนอทำให้พวกคุณหายไปคืนนั้น ความเงียบแบบแผ่ขยาย ลึกจนเหมือนกลืนเสียงฝนไปทั้งหมด เส้นดำหยุดขยัดบอ ดวงตาหลายคู่มืดลง เหมือนภาระบางอย่าถูกคลี่คลาย ร่างที่ก้าวเข้ามา ก็มาหน้าลง เงาใต้เท้าค่อยๆจาง เหมือนหมอกยามเช้าโดนแสงแรก เอก เสียงสุดท้ายเบาเหมือนลม ขอบคุณนะที่ยอมรับ จากนั้น แสงข้างในร้า สว่างขึ้นนาทีละช่วง จนบางงอยา ค่อยๆสลายไป เส้นดำหดกลัดบอ ร่างงดงจางหายเหมือนนละไอ แม่ลูยืนนิ่ง แล้วยิ้มมาเล็กกอกอ ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะทุกอย่าง สิ้นสุดแล้ว เด็กปล่อยมือเอก ลมหายใจของเขากลัดเบามาอุ่นขึ้น ร้าที่เคยตึกกอดะ เบาเหมือนเพิ่งกระถูกระเปิดหน้าตา ครั้งแรกกันในรอบหลายปี แม่พูเดาเบา ตอนนี้พวกเขาไปได้แล้ว เอกเงยหน้า ฝนหยุด ลมอุ่นผะดผ่านกรอบประตูที่ยังเปิดอ้า ไม่เหลืออเงา ไม่เหลืออเสียง มีเพียงความว่างเปล่า และชีวิตที่ต้องเดินนอ เด็กหันมายิ้ม ตาเขาไม่น่ากลังวะ ไม่เศร้า แต่สงบ พี่เอก คราวนี้พี่เริ่มใหม่ได้แล้ววะนะ เอกพยักกันหน้า น้ำตาไหลเงียยบยบ ในร้าที่เคยละมาลา กลับมีลมอุ่นพาดา เหมือนประกาศการเริ่มมอต้นอีกครั้ง แสงสุดท้ายของวัน ส่องเข้าในร้า ตรงที่เงาเคยอยู่ และครั้งนี้ ไม่มีเงาใดหวนกลับมาอีกเลย